สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่แรมจะพาทำถาดใบตองใส่ขนม ใส่ผลไม้แบบง่าย มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ วัสดุที่ต้องเตรียมมีดังนี้นะคะ ใบตองวงกลมที่มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตร ใบตองขนาด สี่จุดห้า เซนติเมตร และความยาว สิบหก เซนติเมตรค่ะ แม็กเย็บ กรรไกร และดอกกุหลาบค่ะ วิธีทำเราจะพับใบตองแบบเล็บครุฑค่ะ ใช้ใบตองที่มีขนาดกว้าง สี่จุดห้า เซนติเมตร ด้านขวาพับลงมา สี่สิบห้า องศา แล้วพับลงมาให้ทำมุม เก้าสิบ องศาค่ะ แบบนี้นะ ฝั่งซ้ายพับลงมา สี่สิบห้า องศา แล้วพับลงมาเป็นสามเหลี่ยมพอดีค่ะ รีดเล็กน้อยค่ะ แล้วหยิบขึ้นนะคะ พับด้านข้างเข้ามาค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วตรงกลางเราจะใส่ดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบที่เราเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นดอกกุหลาบเล็กค่ะ เด็ดออกมาหนึ่งกลีบค่ะ แล้วใส่ตรงกลาง ให้อยู่กึ่งกลางนะคะ จับให้แน่นค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วให้เราใช้กรรไกรตัดออกนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาอันที่สอง เราก็ทำเหมือนกันนะคะ ใช้ใบตองที่มีขนาดเดียวกันค่ะ พับลงมา สี่สิบห้า องศา พับลงมาทำมุม เก้าสิบ องศาค่ะ ด้านซ้ายมือพับลงมา สี่สิบห้า องศา พับลงมาจะเป็นสามเหลี่ยมพอดีค่ะ แบบนี้นะ ยกขึ้นค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ดอกกุหลาบ กลีบหนึ่งค่ะ วางตรงกลางค่ะ แล้วพับใบตองเข้ามาทั้งสองฝั่งค่ะ ถ้าจะให้ถนัดมือนะคะ เราก็จะใช้นิ้วโป้งกดไว้นะคะ แล้วพับเข้ามาทั้งสองฝั่ง กดเล็กน้อยค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บค่ะ ค่ะ แบบนี้นะ แล้วให้นำมาวัดขนาดให้เท่ากันค่ะ เราใช้กรรไกรตัดค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำใบตองเป็นวงกลมค่ะ โดยใช้จานนะคะมาคว่ำลง แล้วใช้คัตเตอร์หรือด้ามกรรไกรนะคะ มากรีดเป็นวงกลมตามรูปแบบของจานค่ะ เราได้ใบตองที่เป็นวงกลมสามใบค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดสามใบด้วยกันนะคะ วิธีทำ เมื่อเราได้ใบตองเป็นวงกลมแล้ว เราจะทำเป็นฐานใบตองหนึ่งใบค่ะ แล้วให้เรานำกลีบใบตองที่เราทำเสร็จแล้ว มาเย็บลงเป็นวงกลมค่ะ จับให้มีขนาดสวยงามค่ะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงครบวงกลมค่ะ เย็บเป็นวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป ให้เรานำใบตองที่เหลือสองใบมาประกบด้านบนค่ะ ให้เราวางใบตองสลับลายขวางกันนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อป้องกันใบตองฉีกขาดค่ะ แล้วให้เราใช้ไม้กลัดกลัดไว้นะคะ เสร็จแล้วให้เรานำถาดใบตองไปใส่จานหรือใส่ถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นก็ให้เรานำขนมหรือผลไม้มาใส่ได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนและวิธีการทำถาดใบตองแบบง่าย สวยน่ารักค่ะ สำหรับวันนี้แม่แรมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของ Rammy DIY มาตลอดค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำถาดขนมค่ะ สวัสดีค่ะ